มันยังไม่ได้ตอบโจทย์ในหลายๆอย่าง
อืม
ทีนี้ถ้าเราไปโฟกัสและรีบเรียกเขา
อืม
ว่าเป็นคนพิเศษ วันหนึ่ง ถ้าเราเทขึ้นมา
ยูเทิร์นไม่ทัน
เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นเรื่องเป็นราวเป็น แล้วพี่แอฟล่ะคะมีพิจารณาไว้กี่
มาไม่ต้องมายิงกลับเลยดิอุตส่าห์ช่วยทีมแบบยิงให้นะยี่ทีมมายิงกลับ
พี่แอฟ เรา
คุณคะ
ดู
โสดเรามีสิทธิ์
ทีมเรามันไม่มี
ฮะ
มิตรแท้ในทีมค่ะ
ไม่มีค่ะเรามีแต่มิจฉาชีพที่อยู่ตรงนี้
อ๋อแหมคุณ
อืมแต่คุณเขาถามคุณว่ายังไงนะคะคุณไม่มีเดินเป็นหมู่คณะ
มีไหมแม่ แม่มีบ้างไหมอ่ะ
อุ้ยเดินคนเดียว
ไม่เปิดโอกาสเหรอคะ
ไม่ได้เปิดเปิดแบบไม่มี
โอ้ยแม่
แม่เปิดโอกาส
แม่เปิดอยู่นะไหนนะแม่แม่พูดพูดอีกครั้งว่าแม่เปิดหรือไม่เปิดนะ
ฮะ
เปิดหรือไม่เปิด
เอาไงนะเอาแบบไม่อายเขาใช่ไหม
อืม
<laughs> ไม่มีเปิดไม่เปิดไม่รู้มันไม่มี
ไม่มีแต่ว่าไม่ได้ปิดกั้นไม่ได้ปิดกั้น
เออ
แต่ถ้ามาก็มาให้มันดี
ใช่
เอาให้มันดีๆเออ
ๆอืม
ให้แบบ
ยังไม่ต้องมา
ให้ชื่นใจอ่ะ
เออมา
ไม่ให้เอาไม่เอาปวดหัวนะ
มาให้มันน่ารัก กิริกิริยามารยาทเรียบร้อยเนาะ
คือแม่แอฟเขาสอบเข้าใจป้าเพราะฉะนั้นเวลามาหาเขาอะ ขอเป็นแนวที่แบบ ใช้งานได้จริง
ใช้กันได้จริง
ใช้งานได้จริงดีจริง
ใช้ใช้อะไรบ้างคะเราใช้อะไรบ้าง
คือทุกอย่างพึ่งพาได้อะไรแต่อย่ามาให้ปวดหัวอะอย่างแพทอะมาปวดหัวแพทยังแบบ อ่ะ ฉันฝะฉันสู้กลับ
เออร่าเริงร่าเริง
ฉันอาสู้กลับใช่ไหมแต่ แม่แอฟเขาซ้อมวันนั้นมาอย่าให้เขาปวดหัว
อืมอย่าให้คิดเยอะ
เอออย่าให้คิดเยอะ
อืม
ของอามีไหมคะ
ของอามีเงินเดือนให้นะคะ อามีเงินเดือนให้นะคะ
โอ้ยโอ้ยไม่เอางั้นเดี๋ยวเอาบ้างดีกว่าเพื่อจะมีโอกาส
แน่แน่เรียนแบบ ฮะ
อันนี้มีเงินเดือนอันนี้มีโอทีด้วยนะคะ
เฮ้ย
เอาเอาสู้กันเอาเดี๋ยวสวัสดิการสู้สีจันเลยเนี่ย
มีสวัสดิการลาคลอดด้วยนะคะ
ใช่ อันนี้มีสวัสดิการลาพักใจเหมือนกันเออเอาเปล่า
ของน้องมีสวัสดิการลาทำศัลยกรรมได้นะคะ
โอ้ย
อันนี้ไม่มีอะไรเลย
ไม่ได้สาระอะไรเลย
ของ
อยู่ให้ได้ก็พอ
อยู่รอดให้ได้ข้างๆแพท
แค่นั้น
อืม
อ่ะมาถึงคำถามยอดฮิตอีกเหมือนกัน
อ่าเป็นช่วง